ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับ วันนี้ลุงชวนมาดูต้นบอสเวเลียคาตาลีไอที่ปลูกในกระถางนะครับ สำหรับต้นไม้ยางหอมเนี่ยที่ปลูกในกระถางอ่ะ ที่ลุงก็เคยทดลองกับบอสเวเลียซาก้าเรียบร้อย แล้วก็อันนี้ก็เป็นบอสเวเลียคาตาลีไอนะครับ ก็จะ เริ่มแตก ใบและยอดออกมาแล้ว สังเกตดูบอสเวเลียคาตาลีไอก็จะเป็นสีชมพูนะครับที่กิ่งของเขา นะครับ นี่นะนี่รุ่นนี้ประมาณทัก10ต้นนะครับ เพราะว่าตอนนั้นที่ลุงทำไว้ไอเดียก็คือจะทำ10ต้น แล้วทำเป็นแบบว่าเชิง อะไรนะเขาเรียกว่า ธุรกิจเล็กๆ เริ่มต้นด้วยเงิน 3,000 นะ ก็ปลูกไว้แค่10ต้นนะ แล้วก็ไม่มีเพิ่ม ก็คือเอาไปปลูกลงดินนั่นแหละ ชุดหนึ่งแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเอาปลูกใส่กระถางไว้ เพื่อที่จะ ทดลองว่าทำธุรกิจ ด้วยเงินเริ่มต้น 3,000 บาท มันจะเป็นไปได้ไหม แต่ตัวนี้ก็กำลังแผ่วๆครับ เพราะว่าพลังไม่ค่อยมี นะก็เลยไม่ได้ค่อยได้ทำแต่ว่าวันนี้ลุงจะมาคุยเรื่องกับ essential oil นะครับทำไมลุงถึงปลูกกำยาน ลุงปลูกกำยานเพราะว่าลุงอยากได้ essential oil นะครับอยากจะทำ essential oil ทำน้ำมันหอมระเหย แล้วหลายๆคนก็เลยถามว่าessential oil ล่ะ มันคืออะไรล่ะ แล้วมันทำมาทำไม มันมีประโยชน์อะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวลุงพาไปเดินไปดู บอสเวเลียคาตาลีไอ หลายๆต้นที่มันกำลังงามนะครับ เนี่ยบอสเวเลียคาตาลีไอส่วนมากก็จะเลื้อยนะครับ ดูลักษณะนะอันนี้คือคาตาลีไอกับบอสเวเลียไดโอสโคไลดิส โอเค เรามาคุยกันเรื่อง essential oil ดีกว่า essential oil มีดียังไงครับ ก็คือ กำยานเนี่ยมันมีกลิ่นที่ลึกลับซับซ้อน แล้วก็นุ่มลึกสุขุมอยู่ในตัวมันเอง หลายๆคนมองหลายๆคนพอได้กลิ่นปุ๊บก็จะพอพูดถึงกำยานปุ๊บก็จะแบบว่า อ๋อ มันคือกลิ่นที่ใช้จุด พระพิฆเนศใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะก็ไม่ผิดนะครับไม่ผิดนะ ก็กำยานที่ใช้ในการจุดพระพิฆเนศก็คือกลิ่นของบอสเวเลียเซเลตานะครับ ซึ่งมันก็จะต่างกันกับบอสเวเลียไดโอสโคไลดิสบอสเวเลียซาก้าหรือบอสเวเลียคาตาลีไอ แต่ครั้นี้เนี่ยลุงกำลังจะคุยเรื่องบอสเวเลียคาตาลีไอ กลิ่นของกำยานหรือ frankincense เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ความหอมธรรมดา แต่เป็นผลจากส่วนประกอบทางเคมีจำนวนมากเลยนะที่อยู่ในส่วนประกอบของมัน ให้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ยางและน้ำมันหอมระเหยจึงเป็นสารออกฤทธิ์ที่มีผลทางชีวภาพเฉพาะ ให้กำยานมีคุณค่าด้านบำบัดร่างกายจิตใจและวิญญาณ อันนี้สำคัญมากๆ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับการนำไปใช้ประโยชน์นะครับ เพราะว่า กลิ่นของเขาช่วยบำบัดจิตใจให้เราสงบแล้วก็ มีสติอยู่กับตัวเองได้ ทั้งจิตใจและวิญญาณ นะ ก็ เรามาเลยกันเรามาดูกันข้อที่หนึ่งเลยกันว่ามันมีสารสำคัญอะไรบ้างในกำยานนะครับ ในน้ำมันบอสเวเลียหรือน้ำมันหอมระเหยของกำยานเนี่ย เป็น frankincense เนี่ยพบหลักๆดังนี้นะก็คือส่วนสัตว์ สายพันธุ์ก็มี Boswellia sacra Boswellia carterii Boswellia serrata serrata ลุงก็เคยพูดมาแล้วเรื่องครั้งหนึ่งนะแต่ว่า ก็ เดี๋ยวลุงไปถ่ายอีกทีหนึ่งนะเพราะมันอยู่ไกลนิดนึง กลุ่มสารพวกนี้ก็จะมี monoterpene นะครับแล้วก็ sesquiterpene diterpene boswellic acid อยู่มีอยู่มากในเรซินนะครับ ไม่ค่อยระเหยนะ boswellic acid จะไม่ค่อยระเหยนะครับเพราะว่าอะไร boswellic ไม่ค่อยระเหยไปกับไอน้ำ นะครับแม้ถ้า หมายความว่า ถ้าเราสกัดด้วย steam distillation หรือสกัดด้วยไอน้ำหรืออะไรเนี่ยมันก็จะไม่ระเหยไปซึ่งมันก็จะอยู่ในเรซินซึ่งมันจะอยู่กับใบซึ่งมันจะอยู่กับลำต้นของมันซึ่งมันจะอยู่กับเปลือกของมัน นะฮะมันจะไม่ระเหยไปกับไอน้ำซึ่งมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ essential oil แล้วมันจะเป็น น้ำมันนะฮะน้ำมันกำยานละนะครับ สารประกอบ linalool oxalic อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกนะ oxide acetate oxide acetate oxide acetate นะโอเค ประโยชน์ของกลิ่นกำยานน่ะต่อร่างกายก็จะมี ช่วยต้านการอักเสบ นะฮะช่วยต้านการอักเสบในผิวหนังในร่างกายในลำไส้หรืออะไรเงี้ยคือหยุดยั้งยับยั้งการอักเสบได้เพราะว่า มันมี boswellic acid ซึ่งมี อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น monoterpene ในมันจะช่วยกระบวนการลดการอักเสบได้ในร่างกายของคนเราไม่ว่าจะผ่านการกินเข้าไปในลำไส้ หรือว่ากล้ามเนื้อ ช่วยทา หรือบรรเทาอาการใช้ทาภายนอกอะไรเงี้ยนะ ต้านเชื้อโรคยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะครับนี่คือน้ำมันหอมระเหยของเขาหรือเป็นน้ำมันของเขานะครับซึ่งมีสาร boswellic acid ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเชื้อรานะครับ ลุงอ่านไม่ค่อยออกลุงไม่ใช่หมอซะด้วย Staphylococcus นะ ก็ประมาณนี้นะพอละเดี๋ยว สับสนหมด อีกส่วนหนึ่งที่มันจะช่วยได้มากที่สุดก็คือช่วยระบบหายเดินทางเดินหายใจกลิ่นนะฮะกลิ่นตัวนี้ช่วยเราเปิดระบบทางเดินหายใจได้ดีมาก ลงไปถึง lung ลงไปถึงปอดเลยนะครับลงไปถึงปอดเลยจากจมูกอะจากจมูกลงไปถึงปอดเลยไม่ว่าจะเป็นการเผากลิ่นหรือว่าจะเป็นการ Burning pot ก็คือพวกเผาหม้อน้ำมันนะครับนะ ก็จะช่วยให้มีกลิ่นที่โชยแล้วก็ช่วยให้ปอดแข็งแรงมีสุขภาพดี นะครับตัวนี้ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระปกป้องเซลล์ที่เกิดจากความเสียหาย สารในการต้านอนุมูลอิสระมันก็จะมีหลายรูปแบบนะครับในการนั่นแต่มันก็คือเป็นข้อดี นะครับในการใช้บำบัดร่างกาย ลุงเข้ามาหลบอยู่ข้างในร่มเพราะว่าเมื่อกี้ แดดแรงแล้วทำให้กล้องดับไปนะครับต้องขออภัย แล้วก็มีส่วนหนึ่งก็คือเป็นประโยชน์ทางด้านจิตใจ ช่วยให้เกิดหรือก็คือ ประโยชน์ต่อจิตใจ มันเยอะมากเลยนะครับสำหรับการช่วยทำสมาธิ ที่ทำให้ลดฮอร์โมนความเครียดโคอร์ติซอลได้นะครับ กระตุ้นสมองส่วนลิมบิกได้ด้วย incenso acetate นะครับของสารที่อยู่ในต้น บอสเวเลียนะครับซึ่งเป็น boswellic acid ช่วยในการทำสมาธิกำยานถูกใช้ในพิธีกรรมมากมาย หลายพันปีมาแล้วนะพวกเนี้ยเพราะว่าช่วยให้จิตใจสงบและ มีสมาธิยาวนาน อีกอย่างหนึ่งคือสมัยโบราณนะออกรบกันนะ เวลาที่เขาเจ็บปวดหรือเขากังวลเขาจะใช้กลิ่นของกำยานช่วยผ่อนคลายให้นอนหลับพักผ่อนได้เพื่อที่จะไปรบมีแรงไปรบต่อได้นะครับก็คือปรับอารมณ์ นะครับปรับอารมณ์กลิ่นก็จะมีลักษณะอบอุ่นนุ่ม ทำให้รู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลาย กลิ่นกำยานนี้ไม่ใช่หอมเหมือนกับฟุ้งเหมือนกับแบบว่าอาบน้ำใช้สบู่อาบน้ำแล้วอาบน้ำอยู่แล้วก็กลิ่นทะลุออกมาจากห้องน้ำมาที่ห้องนอนไม่ใช่นะครับ กลิ่นกำยานจะไม่โหดร้ายไม่ใช่โหดร้ายดิ ไม่ใช่แบบกระจายแบบขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็ ประโยชน์ต่อจิตวิญญาณเนี่ยก็คือมีด้วยการ มีหลายวัฒนธรรมที่ใช้กลิ่นกำยานถูกมองว่าเป็นสะพานเชื่อมโลก วัตถุกับโลกจิตวิญญาณ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณนะครับแต่ว่าลุงก็เชื่อว่ามันเป็นไปได้จริงเพราะในเมื่อจิตเราสงบ จิตเรานิ่งพอ เราเข้าสู่สมาธิญาณเราก็เกิด ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาเพื่อชำระล้างพลังงานลบ สร้างบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์และนิ่งลึกเข้าสู่สภาวะสมาธิขั้นลึกซึ้งได้นะครับอันนี้คือกลิ่น essential oil หรือน้ำมันกำยาน ที่ลุงเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องราวของ ข้อที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ ให้ทุกคนลองคิดดูนะครับว่ามันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างหลังจากนี้หลังจากที่ได้ฟังรับรู้แล้วก็นั่นมันสามารถที่จะทำให้เป็นอาชีพเป็นอนาคตเป็น คือประเทศไทยเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมมากๆที่จะปลูกกำยานลุงบอกแบบนี้เลย นะฮะแล้วพอปลูกแล้วเจริญเติบโตอ่ะก็คงจะไม่ปลูกเหมือนกับต้นสักต้นยางนาเนาะที่ตัดแล้วก็ไปขายต้นมันอะไรเงี้ย ไม่ ถ้าเราปลูกต้นไม้หนึ่งต้นแล้วมันอยู่ได้เป็นร้อยร้อยปี แล้วเราสามารถใช้ประโยชน์จากต้นไม้นั้น มันสร้างมูลค่าแล้วก็สร้างคุณค่าให้เราเสมอๆเนี่ย มันก็ย่อมดีกว่านะครับ ก็ลองพิจารณาดู สำหรับ การปลูกบอสเวเลีย การปลูกต้นกำยานแล้วก็วันนี้ลุงก็มาเล่าถึงเรื่องกลิ่นนะครับ กลิ่นแล้วก็สารต่างๆ ในกำยานที่มันมีคุณค่าและมันมีประโยชน์พอที่จะ เชื่อมโยงแล้วก็ สร้างให้เราคิดต่อไปได้อีกว่าเราจะทำอะไรกับมันได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ